สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณเล็ก
สวัสดีครับ โอ้โหพี่
สบายดีไหม
ไม่เจอกันตั้งนาน
ใช่คิดถึงเป็นไงบ้าง
โอ้โหคิดถึงจังเลยได้ข่าวว่าไม่เคยมาที่แม่สอดเลย
ไม่เคยมาแต่น่ารักมากโอ้โหจริงๆน่ารักสนุกมาก
ครับผมอ้าวพี่ก็หล่อไหม โอ้โหพี่
เดี๋ยวก่อนรอไหมครับ
อ๋อครับ
สุดยอดสุดยอด
แม่เอาไม้ไปจี้ปากเขาพูดเลยนะหล่อเดียวเดียวไม่พอต้องเอานางเอกขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกให้กับเด็กๆที่ร่วมระบายสี
อ้าวโอเค
เอาขอเรียกเสียงเรียกพี่กรีนหน่อยแล้ว พี่กรีน
อ้าวเรียกพี่กรีนหน่อยพี่กรีน
พี่กรีน นี่ โอ้โห พี่กรีนยืนนี่ครับ
ค่ะ
อย่าให้ผมอยู่ตรงกลางคอขอคองอยอ
คืออะไร
โอ้โหหล่อและสวยไหม นี่เด็กๆที่นี่บอกว่านานๆจะมีพระนางมาคู่กันแบบนี้นะ
อ๋อค่ะ
เนอะหล่อและสวยหมดเลยนี่เคยมาไม่เคยมาครั้งแรกเลย
ไม่เคยมาแล้วแถวนี้เป็นแฟนละครช่องเจ็ดบ้างไหมเนี่ย ดูไหม
นี่
เรื่องอะไรออกอากาศอยู่ตอนนี้ใครดูอยู่ ยังไม่ตอนนี้ออกอากาศมีเรื่องอะไรช่องเจ็ดมีเรื่องอะไรยกมือขึ้น
ใครตอบถูกให้หมวก
เอาให้ตอบถูกให้รางวัลไปเลยอะไรนะป้าอะไรนะ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น ยกมือขึ้น ไม่ตอนนี้นะไม่ใช่ละครพี่นะ
เครื่องไม่ on air
เดี๋ยว
อะไร
นะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ละครพี่เคลลี่นะตอนนี้ช่องเจ็ดมีละคร
ตอนนี้อะไร on air หรือ
อะไร
เรื่องที่ฉัน
ออกอากาศอยู่
ฮะ
แม่ค้า
แม่ค้า
ถูกต้องค่ะแม่ค้า
ถูกต้องไหม
ถูกอันหนึ่งใบ
ละครเย็นรับไปเลยค่ะเรตติ้งดีมาก
รับไปเลยค่ะ
หนูอะไรหนูอะไร
อะไรนะ มีอ่ะ
วิมานมะพร้าววิมานมะพร้าว
พี่มา ถูกไหม
อ้าวถูกต้องรับ
โอ้โห
เก่งอะเก่งอะ
ไปเลย มีอะไรเมื่อกี้จะตอบว่าอะไร
ไม่รู้แล้ว
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่
อะไรนะ
ของพี่ อ้าว เออ
โอ้โห
ตอบได้ทั้งคู่
มาเลยอ่ะ
แล้วสุดท้าย เสียสั่งฟ้า
เสีย
เสียสั่งฟ้าเหรอโอ้โห
เอ้ยมีอ่ะเอ้ยเดี๋ยวมีเหรอเสียสั่งฟ้า มีเหรอเขามีเสือสั่งฟ้าหรือเสียเหรอ เสียหรือเสียหรือเสียสั่งฟ้า เอาโอ้โหชนกันด้วยความรักเดี๋ยวเอางี้
เอาเฮ้ยฟัง
เดี๋ยว
ฟังแล้วน่ารักจังเลยนะ
นะ
ชนกันด้วยความรัก
ขนาดถอยหลังไม่เห็นกันยังชนกันเลยอ่ะ อ้าวตอนนี้เดี๋ยวมามอบรางวัลให้กับเด็กๆนิดนึงนะคะสำหรับการประกวดกิจกรรมเด็ก
ค่ะ
เชิญเลยจ้าเด็กหญิง
เอานี่เด็กแล้วเหรอ
เด็กนี่เด็กชื่ออะไรเนี่ยเตวิทจีคีรีวุฒิ
ฮะ
ใช่เหรอพี่ จีโอ้
จีคีรีวิท
จี
คีรีวุฒิ
ชื่อน่ารักจัง
เตวิทจีคีรีวุฒิ
ไหนครับ
อยู่ไหนครับ
ดิ
และตามมาด้วยธีรยา
เตวิท
เหล่าตุนแก้ว
จีคีรีวุฒิค่ะ อยู่ไหมเอ่ย
ที่
ชื่ออะไรคะ เบโรจนีใช่ไหม
ใจดี
มีครับ เชิญเลยพี่เคลลี่
เดี๋ยวเรียงลำดับก่อนนี่
หนูชื่ออะไรคะ
อภิรยา
พิทยามอบเลยมอบเลย
ให้น้องก่อนนะลูกอ่ะ หนูถือ
ถ้าเกิดน้องคนไหนไม่อยู่เดี๋ยวเรามาติดต่อทางด้านของโชว์รูมได้นะครับในวันต่อๆไป แต่ถ้าเกิดมาวันนี้จะได้ถ่ายรูปร่วมกับ พระเอกของเรานางเอกของเราด้วย
เดี๋ยวไปรับรางวัลข้างเวทีนะครับ
จ้ะ นี่ยิ้มหน่อยลูกมองกล้องมองกล้องนี่มองลุงนี่ ข้างหน้าข้างหน้า
ขอบคุณค่ะ
รับรางวัลด้านข้างเวทีนะครับด้านนี้นะครับลูก
มีไหมเอามาลูก
สวัสดีครับ
อ้าวเฮ้ยล้างหน้าแล้วเหรอ ออฟล้างหน้าแล้วเหรอออฟ ออฟ
เอาเมื่อกี้มีโชว์เหรอ
ไม่ธรรมดาอยู่นี่ก่อนอย่าไปไหนจำได้ล้างหน้าก็จำได้ <laughs> ออฟล้างหน้าทำไมอ่ะ กลัวกลัว ออฟไปยืมวิกพี่เขามาใส่ปะ ครบยังจ๊ะ นี่ เอ๊ครบยัง ครบแล้ว ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาอาสาสมัครที่เล่นเต้นเก่งๆสัก4คนเพื่อเล่นเกมส่งท้าย4คนออฟก่อนยืนตรงนี้มีใครอีกไหม
เอามีใครอยากขึ้นมากับพี่เคลลี่กับพี่กรีนบ้าง
เร็ว เร็ว 4 คน
มาลูกมา
ขึ้นเปล่า
โอ้
เดี๋ยวนะ
ขึ้นเปล่า
เยอะแล้ว
คนสี่คนเกินแล้วเนี่ย
นี่
เอา เต้นเป็นว่าเต้นให้ได้นะเอาวางของไว้ก่อนไหมลูกวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ
พอ พี่กรีน
ได้ได้ค่ะ
โอเค ใครเต้นไม่ดีเต้นไม่แรงไม่ถูกใจโดนไล่ลงเวที
เฮ้ยได้เด็กๆเหรอ
มีแต่เด็ก
ผม เด็กบ้านผมได้ไหม
ได้
เด็กบ้านผมเก๋ครับ
ไหน
เก๋
เจ๊
แป๊บหนึ่ง
เจ๊
ไม่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่
นี่
เฮ้ยอย่างนี้ขอเด็กปั้นกินด้วยได้ป่ะ
ได้
ขอเด็กบ้าน
ได้ป่ะ
เด็กบ้าน และเด็กบ้านผมด้วยก็มี
โอ้ยอยากได้เด็กปั้นอ่ะ
อันนี้เราต้องเป็น เรามาเป็นกำลังใจให้น้องๆเขา
กินเลือกตัวเด็ดๆมาหนึ่งตัว
ใครเด็ดใครเด็ดใครเด็ดคนไหนเด็ดไอ้นี่ผมยาวผมยาว
ผมยาวมาเร็ว
ผมสวยๆเนี่ยสวยที่สุดเลยผมสวยสุดมาเร็ว
เร็วเร็ว มาเร็วซูซี่ ฉันจำชื่อเธอได้
สุสานมานี่เลย เด็กปั้นเด็กปั้น
นี่ ชื่อซูซี่ปีระเบิด
เอาทำไมกลัวอะไรคะ
นี่เด็กปั้นมาอยู่ด้วยกันไหม
ไม่ต้องกลัว
น้องเขาตกใจเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เด็กปั้นเด็กปั้น
พี่เขาไม่ใช่บุ้ง
มาทางนี้ครับเชิญมาทางนี้ลูก
โอเค เดี๋ยวดนตรีมาพี่กรีนร้องปุ๊บทุกคนใครเต้นถูกใจพี่กรีนจะพาไปเที่ยว จริงๆ แค่นั้นแหละ โอเค
โอ้
พี่น้องน้องคนนี้
ย
ถึงตัวเขาที่ใหญ่แต่สมองเท่ากับอายุ 7 ขวบ
เจอกันไม่รู้กี่งานแล้วผมเชื่อว่าเขาต้องเต้นได้เท่มาก
แน่นอนคนนี้แหละที่เขา
ครับ
เจอมาหลายงานอยาก
ลอง
ดูจากการแต่งตัว
เห็นเขาเต้นมากเลยเนี่ย
เขาเป็นฮิปฮอปมาก่อน
จริงเหรอคะอ๋อ
เขาเป็นพวก street boy แล้วก็สามารถที่จะเต้นเอาหัวกับพื้นแล้วหมุนเนี่ย3 วัน3 คืน
โอ้ยจริงอ่ะ
<laughs> ดนตรีดีกว่าดนตรี
สามมาสาม กำลังมา เออ เออเออเฮ้ยดูข้างหน้าดูข้างหน้าเขาอย่าแพ้ข้างหน้า ดูพี่เคลลี่ดูพี่เคลลี่
โอ้โห เดี๋ยวนี่เด็กบ้านใครเนี่ยไม่มี
พี่เคลลี่นี่ดูนี่
เออ
นี่ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เออเหมือนนกกระยางเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ปลาล่า อ่ะมา
เยี่ยมเยี่ยมโอ้โอ้โอ้
เร็วสู้เขาดิโหเด็กปั้นน่ะ
เฮ้ยสู้เขา
สู้ให้ได้ อ้าว
สู้ด้วยมา
มา
เอ้า โอ้โห เดี๋ยวพี่เต้นข่มเด็กมากเลยอ่ะ นี่เลย
เอ้าเดี๋ยวเด็กเราหายไปไหนกันหมดอ่ะ
เด็กพี่อ่ะหนีลงรูไปแล้วแต่เด็กผมยังอยู่ต่อเพลงนี้หน่อยนึงเร็วไอ้ เอ้ย
ซับซับซับ โหนี่แรงมากอ่ะยอมอ่ะยอมจริง
เออยกออกหน่อย
เออ
เอาพี่จีนโชว์หน่อยพี่จีนโชว์เด็กหน่อย
กระชอกกระชอกกระชอก เออเออ
เฮ้ย โห
โอ้คนนี้คนนี้คนนี้สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
เด็กนี่
ไปแล้ว
มาพี่มา
โอ้โห โอ้โห
นี่อะไรเซิร์ฟเหรอ
ไม่ออก
แน่นอกนี่ เออเออ
โอ้ย พอเด็กน้อย
กอดพี่ไหม
ให้ก่อนให้ก่อนให้ก่อนถ่ายรูปโอ้ยเนี่ยมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยลูก
ถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่
ทำไมเต้นเก่งจังเลยอะลูกใครสอนคะ
ครูสอนค่ะ
คุณครูสอน
เหรอโอ้โหเก่งมากเลยเนาะ
เออเก่งอ่ะเก่ง
โตขึ้นจะเป็นนักร้องไหม เป็นนักเต้นไหมเป็นแบบพี่กรีนไหมร้องเพลงเก่งไหมพี่กรีนดีไหม เลยฝึกเอาไว้นะลูกเก่งมากเลยพี่กรีน
คนต่อมา ก่อนไหนก่อนไหนถ่ายรูปหน่อยเอาออกมาก่อนลูกออกมาก่อน โอเค
อ่ะมองกล้องมองกล้องถ่ายรูป
โอ้น่ารักอะเนี่ย โอเคสนุกไหม
สนุกไหม คะกับพี่กรีนบ้างไหมกับพี่กรีนบ้างกับพี่กรีนบ้างกับพี่กรีนบ้าง
พี่กรีนพี่กรีนพี่กรีนก่อน ระวังนะดมสะดือพี่เขา โอ้โห
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ถามจริงเหรอมาจากยูเนสโกหรือว่ารักเด็กมาก โอเคทุกคน
วันนี้วัน Family Day วันก่อน
ถ่ายรูปพร้อมกันหน่อยไปยืนใกล้ๆลูกไปยืนใกล้ๆกับพี่เคลลี่
มาเลยรูปหล่อ
ไปยืนใกล้ๆรวมกันเป็นกลุ่มไป ส่วนไปยืน ไปยืน
วันนี้มากับเพื่อน
เดี๋ยวมีของมอบให้ เดี๋ยวรบกวนถือตุ๊กตาคนละตัวก่อน มาเลยจับมาเลย
รับไปเลยตุ๊กตาคนละตัว
แล้วครบยังถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ยิ้มสวยๆจ้ะซูซี่ยิ้มสวยๆหน่อย ไอ้หนูก็สวยไม่แพ้กับพี่กรีนเลยนะ นี่เบาๆฐานะยกตำแหน่งให้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องชาวตรง ที่แม่สอดขอบคุณพี่ๆเขาหน่อย พูดสิเบาๆขอบคุณนะคะ ตุ๊กตาจะปิดหน้าทำไมล่ะ
อ้าว วันนี้น้องซูซี่ป่วยเจ็บคอพูดไม่ได้
เจ็บ ใช่ปกติซูซี่เสียงแหลมมากแต่วันนี้เลยต้อง
เสียงแหบ วันนี้เสียงแหบ
ขอบคุณครับ
<laughs> ลงปรบมือให้น้องๆด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ออฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะออฟนี่เด็กน้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้เด็กๆเก่งมาก
ให้พี่ทั้งสองฝากถึงผลงานหน่อยตอนนี้ว่ามีอะไรบ้าง
ผลงานตอนนี้นะคะของกรีนกำลังจะมีละครเรื่องหางเครื่อง on air เร็วๆนี้นะคะนี่ก็ช่วยติดตามด้วยทางช่อง7สีทีวีเพื่อคุณนะคะหางเครื่องนะคะ
พี่แคลลี่
พี่เคลลี่บ้าง
ก็สำหรับพี่เคลลี่นะครับก็ถ่ายละครอยู่ครับทางช่อง7เหมือนกันละครเรื่องเงาครับก็คงได้ชมกันปีหน้าเพราะว่าเพิ่งถ่ายไปก็ยังไม่มากแต่ว่าเรื่องนี้รับรองว่าเป็นหนังที่สนุกแน่นอนมีบทเรียนนะแล้วมีอะไร
เป็นละครที่สอง ใช่มีบทเรียนสอนด้วย
มีสิ่งสอนที่ดีมาก
ครับ
มากมายนะครับแล้วก็เป็นละครที่เป็นละครรีเมคทำมาแล้วนี่รอบที่4นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นพี่แซมบิวนันท์ก่อนหน้านี้ก็พี่นกฉัตรชัย
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้จำไม่ได้แล้ว
ครับ
ย้อนกลับไปไกลเกินไป
สี่ภาคอะ
ภาคที่ 4แล้ว
นะครับ โอเค
ฝากด้วยนะครับ
ก็
ค่ะ
ครับโอเคน่ารักนะครับวันนี้น้องๆทุกคนเป็นไงพี่ก็หล่อไหม แล้วพี่ก็สวยมากแต่ยังไม่ไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราให้ช่วยจับรางวัลยืนมอบนะครับให้กับผู้ที่วันนี้นะครับมาร่วมทำกิจกรรมกับเราด้วยนอกจากนี้ขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์
ค่ะ ใช่
สุวรรณทัศน์ครับผู้จัดการสาขาแม่สอดนะครับ เรียนเชิญนะครับ เราจะจับรางวัลสำหรับผู้ที่จองรถด้วยในวันนี้นะจะได้ถ่ายรูปร่วมกับพี่ทั้งสองท่าน เป็นเครื่องซักผ้าหนึ่งรางวัลก่อน
มีใครได้ไปดูรถไหมครับ
ดูยังเอ่ย
บอกได้เลยนะผมนั่งรถ MU-X มาแล้วนะครับหลายรอบนี่เป็น
ใช่
เป็นไง
ใช่ค่ะ
รถที่นั่งสบายมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะนั่งสบายจริง
ใช่ตอนวันนี้ก็มีคนจองหลายท่านเชิญครับ มาเป็นจักรยานยนต์
มอเตอร์ไซค์นี่เอง
มอเตอร์ไซค์ห่างอีกหนึ่งคัน ขอบคุณครับ
โอ้อะไรเนี่ย รถจักรยานยนต์เหรอ
มอเตอร์ไซค์ใช
ครับแจกจักรยานยนต์
่
โอ้
คุณ ณัชกมล มรกจินดา
อ้าวเชิญเลยครับ
คุณ
โอ
โอ้้ ได้รับจักรยานยานทางนี้ทางนี้ขึ้นนี้เลยขึ้นนี้เลย
จักรยานยนต์
นี่หนึ่งพันนี้นะครับด่วนนี่เด็กๆหลบหน่อยลูก
นี่บันไดอยู่นี่เลยค่ะมา ขอทางนิดนึงนะคะ
เด็กๆหลบหน่อย คุณพี่ขึ้นนี่เลยก็ได้ครับขึ้นหน้านี่เลยก็ได้เด็กๆหลบก่อนลูก
ได้ไหมคะ โอเค ถ่ายรูป
โอเค
ถ้าอยู่ยกมือขึ้นหน่อยครับ403
4039
มีไหม
เครื่องปั่นผลไม้อยู่ไหม หลายรางวัลมาก2อะไรเนี่ย0262 0262 0262 0262นับ นับ นับ โอ้โห ระหว่างนี้จับหม้อหุงข้าวต่อเลยหลุยมานี่ก่อน จับหม้อหุงข้าวต่อเลยครับ หนึ่งรางวัลหม้อหุงข้าว
เดี๋ยวจะให้ถ่าย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
มีช่วงถ่าย
เอานั้นไม่ใช่
เอาถ่ายอยู่เหรอ
1809 1809เอามา1809เครื่องปั่นน้ำผลไม้ เอามา ระวังระวัง
ยินดีด้วยครับด้วยครับ
นี่นะคะ
ไมโครเวฟไมโครเวฟจับใหม่2473 2473นับ นับ นับโอ้โห นี่จับจนหมดกล่องแล้วเนี่ย4707 4707มาโอ้โหได้แล้ว โอ้โห โชคดีมากเลยอ่ะ เชิญเลยครับ หลบหน่อยลูกหลบหน่อยตรงนี้ มาเลยครับโอ้โห โชคดีมอเตอร์ไซค์ก็ได้ โอ้โห และต่อไปเหลือตู้เย็นกับทีวี ตู้เย็นกับทีวี โอเคต่อไปเป็นตู้เย็นหนึ่งรางวัล ตู้เย็น2240อยู่ไหม2240นับ3แล้วโอเค โอ้โห1361 1361 1361 นับ
เดี๋ยว ก็ได้แล้วครับ
เดี๋ยวจะมาเรียกมายัง
ครับกำลังมาครับ
มาแล้ว1361ระหว่างรอจับ โอเค โอ้โหเป็นไงตากล้องเราผาดโผนมากผาดโผนมาก ยิ้ม1 2 3ยิ้มชู2นิ้วหน่อยสิจ้าสู้ตาย ชูนิ้วโป้งหน่อยดีที่สุด ไง ทำหน้าเกาหลีหน่อยบุ๊บุ๊บุ๊ โอเค เรียบร้อยมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อันตึงนะครับก็ที่ให้โอกาสผมกับน้องกรีน
ครับ
มาเยี่ยมแฟนๆละครที่นี่แล้วก็มา มอบความสุขความสนุกให้กับชาวแม่สอดทุกคนนะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเซ็นให้นะใจเย็นเดี๋ยวเซ็นให้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เซ็นให้เนาะ
ก็วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกไหม
ต้องขอบคุณใคร ISUZU
สู้แฟนพี่เจขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณใครครับ
โอ้โห ตอบได้เพรียวเพรียวมาก โอเคนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ถึงเวลาช่วงเซ็นแล้วค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยว พี่จะเปิดโอกาสให้ทั้งสองท่านเซ็นกับถ่ายรูปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ
From the moment I met you, I just knew you'd be mine. You touched my hand and I knew that this was gonna be our time. I don't ever wanna lose this feeling. I don't wanna stand a moment apart. 'Cause you bring out the best in me like no.